ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ขออภัย เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเอ่อแม่ครูเนาะค่ะ ตอนนี้ติดภารกิจคืองานศพเนาะค่ะ งานศพของเอ่อญาติทางทางเอ่อแฟนแม่ครูเนาะค่ะ ซึ่งซึ่งเพิ่นเอ่อเสียชีวิตไล่ๆกันนะแม่ค่ะสองสองท่านเนาะค่ะ ก็เอ่อเศร้าภารกิจผู้นี้แล้วหมายถึง บ้านแม่ครูเอิ่นเผาเนาะค่ะ เผาผู้นี้แล้ว แล้วก็ผู้นึงก็ต่อเลยจังเสียนเนาะค่ะพอพ่อเผาแล้วตื่น ก็อีกย่ามมื้อแลงผู้นึงก็เสียชีวิตเนาะค่ะก็เลยก็เลยเอ่อบ่บ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะก็เป็นอีหยังที่แบบ หดหู่อยู่ค่ะ เพราะว่าเอ่อถ้าถ้าไปพร้อมกันก็ ก็ก็สูญเสีย ก็สูญเสียค่อนข้างที่จะเอ่อรับรับบ่ค่อยได้จังซี่เนาะค่ะหรือยิ่งเอ่อมาหมู่บ้านตอนเย็นอีกเนาะค่ะหมู่บ้านตอนเย็น คุณยายลูกศิษย์ของแม่ครูเนาะค่ะที่อยู่ใกล้กันเนาะค่ะติดอยู่บ้านนี่แหละค่ะติดกับเอ่อ เอ่อศาลปู่นี่แหละค่ะติดกับศาลปู่ดำนี่ก็เสียชีวิตอีกจังซี่เนาะค่ะก็เลย เอ่อเป็นอีหยังที่ ที่ที่ที่แบบยุ่งอยู่จังซี่เนาะค่ะก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะส่วนเลขพุ่มโบสถ์แม่ครูก็ได้แล้วเนาะค่ะส่วนเอ่อโบสถ์เอ่อเลขเลขเอ่อภูมิโบสถ์หรือเลขพญานาคของแม่ครูนี่เนาะค่ะแม่ครูได้แล้วแล้วก็เอ่อ ตอนนี้เนาะค่ะเอ่อพญานาคเนาะค่ะเฮาก็ได้ดำเนินการไปค่อนข้างมากแล้วเฮาได้ลงดินสามเทื่อเนาะค่ะได้ลงดินสามเทื่อเอ่อ แม่ครูแปรแสงค่ะได้ลงดินสามเทื่อเทื่อตอนนี้ก็คือโอเคเบิดทุกอย่างแล้วเนาะค่ะแล้วก็เฮาก็เฮ็ดเอ่อได้ได้สร้างเหล็กสร้างหยังมาเอ่อเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเฮ็ดโตฐานโตหยังพร้อมจังซี้เนาะค่ะคิดว่าสงกรานต์นี้จะขึ้นเห็นเป็นโตได้ทันทีเนาะค่ะเพราะว่า เอ่อสงกรานต์นี้ก็ติดติดเอ่อวันหยุดอีกเนาะค่ะก็เลยยังบ่ทันได้ขึ้น แต่เอ่อสงกรานต์นี้ก็จะได้สร้างเหล็กอีกแปดสิบตัวเนาะค่ะปูนอีกสี่สิบสอบเนาะค่ะแล้วก็ เอ่อ มันมันมีเหล็กหลายอย่างไหมคะมีเหล็กอีกหลายอย่างที่ที่เฮาต้องใส่เนาะค่ะ เอ่อรวมแล้วก็คงคงจะหลายร้อยเส้นอยู่จังเสียเนาะค่ะซึ่งเส้นเอ่อ เหล็กก็ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยเนาะค่ะแพงมากๆแล้วก็เอ่อเป็นเหล็กตันเนาะค่ะเหล็กเขาเรียกเหล็กตันเหล็กเต็มเนาะค่ะยิ่งยิ่งเหล็กพวกนี้จะยิ่งแพงค่อนข้างสูงเนาะค่ะเส้นหนึ่งก็หลายร้อยจังเสียเนาะค่ะ ก็เลยเอ่อ ช่วงช่วงนี้ก็อาจจะหยุดงานไปก่อนเนาะค่ะก็สร้างเพิ่นก็ต้องไปหาครอบครัวเพิ่นจังซี่เนาะค่ะค่ะเดี๋ยวเอ่อแต่เลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขของปู่ดำเอ่อ คำภาพผ้าโชคก็คงสิได้ทายทำลงให้มึงแล้วเนาะค่ะส่วนเอ่อตัวเลขของเอ่อเซียนสิบสองราศีเนาะค่ะแม่ครู่ก็เอ่อได้ได้มาแล้วเนาะค่ะได้มาแล้วแต่ยังบ่ทันได้ลงคลิปเนาะค่ะ แต่คิดว่าค่ะผู้ใดติดตามเซียนเอ่อสิบสองราศีน่าน่าจะเห็นเอ่อทางช่องอื่นบ้างเนาะค่ะเพราะว่า เอ่อเพิ่นเพิ่นได้ส่งมาให้แม่ครู่มึงอยู่เนาะค่ะว่าเพิ่นเพิ่นลงไปแล้วแต่ว่าแม่ครู่ยังบ่ทันได้ลงเนาะค่ะแม่ครู่ยังบ่ทันได้ลง อาจจะคือตอนนี้ก็ ยุ่งอยู่นะคะยุ่งเรื่องนี่ล่ะค่ะงานศพ ส่วนฮานอยเนาะค่ะฮานอยอยู่ในกลุ่มก็คงจะได้กันเนาะเอ่อแม่ครู่จะเขียนจะเขียนคำว่านอยเจ็ดวันคำว่าเจ็ดวันนี่ก็ให้ทุกคนเอาไปจับคู่ใส่กันได้เนาะค่ะเอาไปใส่กันใส่เลขหนึ่งเลขเอ่อเลขสามอย่างนี้ก็ได้นะคะเลขห้าเลขสี่อย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าปูบอกว่าเอ่อ มันมันสามารถเนาะค่ะมันสามารถไปได้เจ็ดมือเพิ่นมาเนาะเพิ่นให้มา เอ่อลูกศิษย์ของแม่ครู่ก็เอ่อได้ได้แทบทุกมือเนาะค่ะแล้ววันวันที่เราถมถมดินเนาะค่ะครั้งที่สามเนาะค่ะ เอ่อลูกศิษย์เอ่อสองคนเนาะค่ะก็ได้ไปจุดธูปขอปู่ว่าเอ่อช่วงนี้บ่ค่อยได้ เอ่อต่างเลยปู่ขอแน่อิหยังเสียเนาะค่ะก็ได้ห้าน้อยสามตัว ตรงๆเนาะค่ะแต่ว่าเอ่อเพิ่นไปสองคนเนาะค่ะแม่ครู่กับค่าภารกิจเอ่อ ติดกับเอ่อเรื่องงานศพอยู่เนาะค่ะก็เลยบ่ได้บ่ได้เอ่อสอบถามเพิ่นก็เลยบ่ได้เอาลงเนาะค่ะ ค่ะเฮามาไปเลขโบสถ์ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเอ่อ เลขของปู่ดำ ไหนเนาะของปู่ดำนี่ เลขของปู่ดำเนาะค่ะเอาขึ้นปู่ดำก่อนก็ได้ คือยังบ่ทันได้อธิบายเนาะค่ะตั้งแต่เฮ็ดมากกับบ่ทันได้อธิบาย เลขของปู่ดำมีหกมีห้า <coughs> มีหนึ่งมีสองเนาะค่ะแล้วก็หนึ่งห้าเจ็ด ปกติเพิ่นจะมีตัวนี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวปู่จะมาบอกใหม่พร้อมกับเลขสองตัวนี้เนาะค่ะคือคือจังบอกนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เอ่อแม่ครู่ก็ติดงานศพอยู่เนาะค่ะก็เลยยังบ่ทันได้เอ่อถามปูหรือขอปูอีกรอบนึงเนาะค่ะแต่แม่ครู่จัดไปแล้วก็คือเน้นที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองสองเจ็ดแม่ครู่จะเน้นอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่าเอ่ออีกตัวหนึ่งนี่ ที่เด่นหกเนี่ยแม่ครู่ก็ยังบ่ทันได้เห็นแต่ว่าที่แม่ครู่ฝันเนาะค่ะ ที่ปู่เขียนเป็น หกเนี่ยมันสิเป็นหกสามภูมิโบสถ์บ่เนาะค่ะ เลขภูมิโบสถ์คือเก้าเจ็ดสอง สามศูนย์แล้วก็ สามหกเนาะค่ะนี่ก็ได้หลายมือแล้วแต่ว่าแม่ครูหันว่าท่านได้เอาลงแต่เนาะค่ะแต่ปูบอกว่าเดี๋ยวฉันจะมาหาใหม่นะ เอ่อเอ่อ ไอ้สามตัวเนี่ยคือคือตัวนี้เพิ่นสิมาบอกใหม่เนาะค่ะ เอ่อแม่ครูฝันฝันแบบ เห็นเห็นคือจังเพิ่นเอา เอาอีหยังนี่ล่ะค่ะมาโยนใส่เสือแม่ครูโยนใส่ข้อเสือนี่ล่ะค่ะแล้วมันก็แล่นลงมานี่สามสามก้อนแม่ค่ะสามก้อน มันเป็นก้อนน้อยๆนะคะกุลุกกุลุกลงไปในแต่บนแม่นในท้องเลยค่ะไปน้ำน้ำเสียงเสียเนาะ เอ่อแม่ครูก็เลยบอกว่า แม่ครูบ่รู้เรื่องเนาะค่ะก็เพิ่นเลยบอกว่าตอนนี้ไอ้ คือคือจิตแม่ครูบ่นิ่งเพิ่นว่า เอ่อนิ่งนิ่งบ่พอจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวปู่มาหาใหม่ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เอ่อแม่ครูซีเรียสเนาะค่ะหรือก็เอ่อมีการมีงานเรื่องงานศพหลายก็เลยค่อนข้างที่แบบหนึ่งไม่ได้พักผ่อนเลยเนาะค่ะบ่ได้พักผ่อนเอ่อ แทบจะสอดแจ้งทุกมื้อเนาะค่ะหรือเฮานอนได้จัก สองสาม ชั่วโมงก็ตื่นแล้วจังซี่เนาะค่ะก็ได้ได้มึงกันซอยกันอยู่จังซี่ ค่ะและอีกเรื่องนึงเนาะค่ะอีกเรื่องนึงคือเรื่องเจ็ดพญานาคนะคะแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่ร่วมมาทำเจ็ดพญานาคเอ่อกับพระอาจารย์หรือเอ่อในในวัดเนาะค่ะเอ่อเกล็ดของปู่ดำปู่ขาวเนาะค่ะจะเป็นลักษณะจังซี่เนาะค่ะ เอ่อพระครู เพิ่นก็ได้บอกเนาะค่ะว่าเอ่อแล้วแต่ผู้ที่จะร่วมทำบุญเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นเกล็ดหรือว่าจะเป็นคีบเนาะค่ะแล้วแต่หรือว่าเอ่อปูนเสียสอบสองสอบก็แล้วแต่เสียเนาะค่ะแล้วแต่เพิ่นสินี่เส้นเอ่อเหล็กจังซี่เพิ่นจะ เพิ่นจะ ซอยเฮาผู้ละเส้นสองเส้นก็แล้วแต่เพิ่นเด้อแม่ครูเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่เอ่อได้ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะเพราะว่า บางคนเนาะค่ะที่ที่ได้โทรมาสอบถามบ่ถูกเลขเด้อค่ะบ่ได้ถูกเลขของปู่เลยแล้วก็แต่ว่าหันอยากเฮ็ดนำจังซี่เนาะค่ะอยากเฮ็ดนำ เออก็ขอ เอ่อโทรศัพท์มาสอบถามเนาะค่ะว่าจะเฮ็ดจังใดในเรื่องเกล็ดพญานาคซื้อปูนซื้อทรายซื้อเหล็กจังซี่แหมเพิ่นว่า เอ่อจะเฮ็ดจังใดเพิ่นก็โทรมาสอบถามเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้ถูกอ่าเลขดอกเด้อแต่ว่าหันอยากเฮ็ดนำ อยากเฮ็ดเกล็ดนาคอยากเฮ็ดเอ่ พญานาคกับเพิ่นจังเสียเนาะค่ะเอ่อแม่ครูขอแจ้งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะว่าเราทำพญานาคไม่ใช่อยู่ที่ศาลปู่นะคะบ่บ่แมนอยู่ศาลปู่เอ่อบ่แมนอยู่เทวาลัยของปู่ดำเนาะค่ะคือทำอยู่ที่วัดเนาะค่ะอยู่อยู่ที่โบสถ์เห็นไหมค่ะใกล้ๆกับโบสถ์ที่แม่ครูได้ฝันเห็นว่าเอ่อเพิ่น เพิ่นจะให้เฮ็ดเนาะค่ะแต่แม่ครูสังเกตมาตั้งแต่เลขออกสิบเก้ามาแล้วเนาะค่ะเลขออกสิบเก้ามาภูมิโบสถ์เนาะค่ะภูมิโบสถ์ภูมิโบสถ์เนี่ย จะไปเข้าเอ่อธกสหรือออมสินเนาะค่ะแล้วก็จะเลื่อน ให้ให้เอ่อทุกคนจำจำที่แม่ครูบวงสรวงที่จะยกพญานาคขึ้น เอ่อเพื่อเพื่อจะมาสร้างพญานาคเฮาได้บวงสรวงมันบ่คะ ซึ่งอยู่ในจอเนี่ยมันคือจังคนเขียนเลยคือหาสองงวดที่ให้ไม่ออกแต่ได้แปดศูนย์เนาะค่ะได้แปดศูนย์คือยอดจำนวนผู้ที่มาทำบุญนำเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูบ่ได้เอาเงินมาแม่ครูเอาถวายปู่เอ่อพระอาจารย์เลยเพื่อจะได้เสียค่าน้ำค่าไฟ ให้กับทางวัดเนาะค่ะแม่ครูก็เลยบ่ได้เอามาแต่ว่ามันลงท้ายแปดศูนย์เนาะค่ะทุกคนที่ไปร่วมงานก็ถูกกันเนาะค่ะ แล้วก็ <coughs> ท่านมาท่านให้ก็คือห้าสองงวดนั่นบ่ออกมาออกงวดรุ่นเนาะค่ะมาออกงวดรุ่นละงวดเอ่อออกหาสองแล้วแล้วเพิ่นให้อีกงวดหนึ่งก็คือเก้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะได้ให้เก้าศูนย์เจ็ดบ่ออกค่ะบ่ออกงวดนั้นมาออกงวดนี้อีกเนาะค่ะคือมันจะเลื่อนแต่เฮาก็ให้ระวังโตเก่าเพิ่นแน่เด้อค่ะโตเก่าเลขโบสถ์เพิ่นน่ะ อืมนี่ค่ะโตเก่าแต่ว่าแม่ครู่เห็นนี่ก็คือเอ่อสิบเก้าเนาะค่ะสิบเก้าแต่เลขของปู่ดำเพิ่นเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเลยเด้เป็นหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ศูนย์สามมันตรงกันกับเลขโบสถ์เพิ่นอันเก่านี่ไหมค่ะ เฮามามึงกันเนาะค่ะว่าเลขที่เพิ่นเน้นๆนี่เก้าห้านี่จะมาออกในงวดนี้บ่เนาะค่ะจะมาออกในงวดนี้บ่เพราะว่าเลขภูมิโบสถ์ตอนนี้นะ เอ่อทุกคนค่อนข้างที่จะติดตามว่ามันมัน เอ่อให้อีกงวดนึงแล้วก็มาออกอีกงวดนึงนี่ค่อนข้างติดกันอ่าหลายงวดแล้วจังซี่เนาะแม่ครูก็เสียดายอยู่เด้ค่ะสามตัวตรงๆถามว่าแม่ครูตามบ่เนาะแม่ครูตามอยู่ค่ะแต่ว่าได้หน่อยมากๆเนาะค่ะบ่คุ้ม <laughs> บ่คุ้มเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวนี้ก็ เอ่อหน้าตาไม่ค่อยสดใสนะคะบ่ได้พักผ่อนฮ้อนก็ฮ้อนเนาะค่ะช่วงนี้ดำแล้วก็เอ่อ แถมมาปวดฟันอีกเนาะค่ะมาปวดฟันความดันก็ขึ้นโอ้ยหลายอย่างค่ะสงสัยจะเฒ่าแล้วเนาะค่ะค่ะตัวเลขโบสถ์เด้อค่ะตัวเลขโบสถ์ก็ให้ทุกคนแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะว่าเอ่อสวยบอหรือจังใดเพิ่นเน้นให้แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับเลขภูมิโบสถ์เนาะค่ะ แต่ปกติแล้วเนาะค่ะปกติแล้วถ้าเลขของโบสถ์หรือเอ่อเลขของโบสถ์หรือว่าเอ่อของของเอ่อปู่ดำเนี่ยเราสามารถเอาไปเล่าได้ก่อนเนาะค่ะเอาไปเล่าได้ก่อนหรือห้าน้อยได้ก่อนเด้อค่ะนี่ อันนี้ นี่เนาะค่ะ จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เนาะค่ะก็มีเอ่อ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะค่ะโทรมาแม่ครูเป็นจังใดเนาะคือบ่เห็นออกคลิปแม่ครูก็เลยว่าอ๋อพอดีมีญาติเสียนะคะก็เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะก็ค่อนข้างยากหลายค่ะยากหลายตอนแรกก็เอ่อว่าจะทำคลิปลงบ่อยๆแต่บัดนี้มาเป็นแบบนี้เฮาก็บ่บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ในเด้อค่ะที่รอคอยเนาะค่ะตอนนี้ก็จะเริ่มขึ้นมาแล้วแต่ว่าถามเสร็จไปเสร็จแล้วค่ะงานศพเสร็จแล้วแต่ว่าก็คุณยายของลูกศิษย์มาเสียชีวิตอีกเมื่อเมื่อวานตอนเย็นเนาะค่ะแม่ครูก็ได้ไปร่วมงานอีกคือเก่าเพราะว่าบ้านติดกันเลยเนาะค่ะ ค่ะจังใดก็ ฝากแชร์แค่ไปในเด้อค่ะ <laughs> จะได้มียอดผู้มึงขึ้นเพิ่มอีกคือเก่าค่ะจังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ